ออกมาเนี่ย รับรองเลยว่าเป็นจระเข้ที่เหมือนที่สุด ซึ่งเป็น
อืม
ซี จี ครับ ครับผม
นี่น่าจะเป็นตอนนี้น่าจะเป็นที่หนึ่ง
ใช่ครับ แล้วก็งานของเขาก็ทำระดับระดับโลกเลยครับ งานเขาทำทำสไปเดอร์แมนทำอะไรอย่างเงี้ยครับงานงานเขาเยอะมาก
ครับ
แล้วก็แล้วก็งานของเราเนี่ยก็จะส่งทำต่างประเทศด้วยครับ อย่างซิมน้ำซิมเลือดจระเข้พุ่งมาแล้วมันมีมีน้ำมีอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ต้องส่งต่างประเทศทำด้วยครับ
โอ้โห
ครับผม
ระดับนั้นเลยนะพี่
ใช่ครับ <laughs> แล้ว
โอ้โห
เราถ่ายเสร็จมาเนี่ยปีปีกว่าครับ
ครับ
แล้วก็ร่วมสองปีแล้วกว่างานจะคลอดออกมาเนี่ยครับ
มันเป็นขั้นตอนการตัดต่อแล้วก็ซี
ซี จีใช่ครับ
จี ใช่ไหมพี่
ใช่ครับครับเอามาประกอบกันที่แลบปุ๊บมันก็ใช้เวลานานครับผม
ทีนี้ผมแอบถามได้ไหมพี่มีเรื่องนึงที่ผมสงสัยมากเลย
ครับผม
มันจะมีฉากที่นักแสดงหลายๆคนจะต้องเจอในภาพยนตร์ใช่ไหม
ครับผม
แล้วต้องเป็นจระเข้อย่างเงี้ย
ครับผม
ทำยังไงพี่ <laughs> ทำยังไงแอบถามนิดนึงทำยังไงพี่
อย่างอย่าง <laughs> อย่างฉากในถ้ำเนี่ยครับ
อ่า
น้องๆเขาก็ไม่เข้าใจ ผมก็เอาเขาไปแอบอยู่ตรงถ้ำผมก็อธิบายอ่ะพวกผมก็จะอธิบายว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีจระเข้อะมันตามมันจะคลานอยู่ข้างหลังเขา
อ่า
แล้วก็ให้เขาเล่น acting บางคนก็อย่างสิบคนนะครับจะมีน้องๆหน้าใหม่ด้วยสิบคนเขาก็จะไม่เข้าใจผมก็ต้องเอาถังสองร้อยลิตรเอามาลากลาก
ครับ อ๋อเพื่อให้ได้ยินเสียงเลย
ใช่แล้วบางคนมันก็หลุดหัวเราะมันก็อีหลงคงเคงกันในถ้ำกัน
<laughs>
<laughs> แล้วก็ต้องทำว่ามันจระเข้มันมาแล้วผมก็บอกกับพลอยว่าพลอยคุณต้องร้องไห้
อ่า
คุณต้องเอาน้ำตาผมก็จะ mark เลยว่าใครต้องทำ acting แบบไหนเพราะนะไม่นั้นมันก็จะเล่นเหมือนกันหมดสิบคนจะเล่นเหมือนกันหมดนะครับพี่เข้าใจป่ะครับ
อ๋อ พี่ก็ต้องวาง character ว่าตรงนี้คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้
ต้องวางเลยว่านี้ อย่างออกัสเนี่ยต้องสุขุม
อืม
ต้องเป็นผู้นำต้องต้องต้องมีมีไหวพริบอะครับ
ครับ
ส่วนส่วนส่วนบิวก็ต้องเป็นตัวโวยวายตัวแบบ
อ่า
ตัวโวยวายอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ผมก็พยายามให้ character แต่ละคนที่แบบแยกกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วส่วนส่วนแต่ละ cut แต่ละ scene เนี่ยหญิงก็จะเป็นคนดูเรื่อง acting ครับเรื่อง acting เรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยความต่อเนื่องของของตัวละครครับผม
อืม อืมทีนี้ผมสงสัยตั้งแต่แรกเลยพี่ บทภาพยนตร์ ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงพี่เรื่องเนี้ย
คุยกัน
ครับ
แล้วก็สร้างผมสร้างกันเองนะครับพล็อต
หมายถึงว่าเป็นพล็อตกันเอง
ใช่ครับพล็อตกันเองขึ้นมาว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไปป่าแล้วไปเจอไปเจอจระเข้ยักษ์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหญิงเขาก็ให้โจทย์มาว่าเฮ้ยบอยมันมันจระเข้ธรรมดาแบบบ้านเราไม่ได้มันต้องใหญ่มันต้อง
อืม
มันต้องสามารถงับคนครึ่งตัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
เราก็เลยเราก็เลย
ม
ทำพล็อตขึ้นมาเนี่ย
ครับ
พล็อตขึ้นมาแล้วก็ทำบทภาพยนตร์แล้วก็นั่งคุยกันจนจบจนออกมาเป็นผลงานเนี่ยครับ
กว่าที่จะเสร็จสิ้นทั้งหมดกระบวนการพี่ใช้เวลาในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งหมดกี่ปี
สองปี สองปีกว่าๆ
ถ้าเกิดสมมติว่าทำบทเสร็จแล้วแล้วก็รวมถ่ายทำไหมพี่
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดด้วยครับช่วงช่วงโควิดด้วยแล้วก็พวกผมก็ไปถ่ายผมก็ไปอยู่ป่ากันแล้วก็คือมันเข้าเมืองไม่ได้ไง
ห้ามห้าม
เป็นเคอร์ฟิว
อ่า
พวกผมก็ถ่ายกันถึงตีสี่ตีห้าเลยครับผมก็บอกน้องๆว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นสายก็ลุยก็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 หนักอยู่ครับเรื่องนี้ใช่โหดครับแล้วแล้วมันมีทั้ง
อืม อืม โหดนะพี่โหด
action คนด้วย action จระเข้ด้วยครับ
อื
ครับผม
มมันยากนะพี่
ยาก
ยากไหมสำหรับพี่เรื่องนี้
ยากครับแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ในเรื่องในเรื่องการทำภาพยนตร์เกี่ยวกับ ซี จี ด้วยครับ
ตัวพี่เป็นประสบการณ์ในการทำภาพยนตร์เยอะมากนะพี่บอยเรื่องนี้
ก็ก็ก็
มันท้าทายยังไงพี่ตัวพี่
เรื่องนี้ครับมันมันเล่นกับมันเล่นกับ ซี จี เยอะครับแล้วก็เราก็ต้อง mark frame ต้องต้องประชุมเยอะประชุมเยอะเราประชุมทีมงานเราแล้วก็ประชุมกับทีมงานของฉายาเขาด้วยครับเขาก็จะส่งคนมานั่งประชุมกันว่าเราจะ mark frame ทำยังไงจระเข้เป็นยังไงสร้างเราช่างสร้างจระเข้ตัวปลอมอะครับเป็นหัวปลอมอะก็ใหญ่มาก
ครับ อืม
ให้ให้น้องๆเขาเห็นว่าแบบเฮ้ยมันมันก็ตลกอะมันมันมันแบบมันอ้าปากบางทีเขาก็ขำกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่หญิงก็หญิงเขาก็จะดูเรื่อง acting เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้บอยมันมันต้องเยอะกว่านี้คือมันเห็นแล้วมันต้องตกใจมากมาก
อืมอืม
บางคนก็แบบบางคนออกมามันก็มันยังไม่ถึงเราก็ต้องเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับผม
อืม พี่ในเรื่องนี้ผมทราบมาว่ามีนักแสดงใหม่ๆหลายๆคนด้วยในการทำงาน
ใช่ครับมีนักแสดงหน้าใหม่มาอีกห้าท่านครับห้าท่าน
อ๋องั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตถามพี่หญิงได้ไหมพี่หญิงครับพอเจอนักแสดงใหม่ๆรู้สึกหนักใจบ้างไหมครับพี่
อืมอันที่จริงก็ไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเห็นน้องเข้าต้องต้องเข้าร่วมกับจระเข้ที่น้องไม่สามารถแบบรู้สึกได้ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนอันนั้นเริ่มหนักใจละเพราะบางทีบางบางคนเห็นเหมือนที่พี่บอยบอกว่าเราทำ mock up ขึ้นมาเนี่ยก็เห็นเป็นจระเข้น้องก็แค่แบบว่าอืมมันก็คือของปลอม
ครับ อืม <laughs> ครับ อืม
งับขึ้นมาก็แบบอืมก็แค่เนี้ยทีนี้มันต้องแบบ
อ๋อเออ
ก็เลยต้องแบบเช็คบางคนได้ห้าคนนี้ได้บางคนก็หลุดอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ต้องอาจจะมีนิดๆหน่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ตามประสบการณ์ที่แต่ละคนได้เรียนรู้มา
แต่ว่าน้องๆเก่งเรียนรู้ได้เร็ว
อืมพี่ในห้าคนนี้เอาเฉพาะห้าคนนี้นะคนไหนพี่หญิงหนักใจน้อยที่สุดเออเอาน้อยที่สุดนะไม่ใช่มากที่สุดน้อยที่สุดเออ
ค่ะ ใจ
<laughs> เริ่มเลิกลักเลิกลักกันแล้ว
ทุกคนครับ
<laughs> เริ่มเลิกลักเลิกลักกันแล้ว
ไม่นะคะไม่หนักใจเลยอันนี้เอาจริงๆนะคะคือการทำงานห้าคนนี้คือแบบมืออาชีพ
ครับ ครับ
จริงๆตอนแรกหวั่นเหมือนกันว่าหลายคนจับปูใส่กระด้งเปล่าจริงๆแบบว่าไม่เลยไม่เลยคือแบบพอบอกว่าทุกคนพร้อมทุกคนถ่ายคือจะไม่มีการเล่นเลย
อ่า ครับ
ไม่มีจริงๆค่ะน้องโอเคมากทำไมสายหน้าทำไม
ทำไมเอาต้องซูมซิบกันหน่อย
ไม่มั่นใจตัวเองไม่โอเคค่ะไม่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 หนักใจกับน้องๆใช่ค่ะ
ครับ เลย ครับเอากัดเหมือน
แต่จะจะมีคนหนึ่งที่แบบว่าแต่แต่ไม่ได้หน้ากล้องนะหลังกล้องอาจจะได้ยินเสียงพลอยตลอดเวลาคือจะไม่เหงาเลย
อ๋อ เออพลังพลัง
พลอยพลอยจะเป็น
ใช่ค่ะ
เขาเยอะ
คนที่สร้างสีสันให้กับ
ใช่
อืม
กอง
แล้วคนที่เมาคือกับพี่ฟุกนี่แหละค่ะโดนกันตลอดแบบว่าผู้กำกับคือบอกว่าไอ้สองคนนี้คุยอะไรกันอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋อ เอากัดเหมือนมีอะไรจะพูดเมื่อกี้
เปล่าครับจะแซวเฉยๆแต่ไม่ดีกว่า
ทำไมฮะ
เดี๋ยวโดนเล่นงานคืน
เอากัดเคยร่วมงานกับพี่บอยกับพี่หญิงมาก่อนป่ะ
ไม่เคยเลยครับ
ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกเลย
เจอเขาสองคนนี้ครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
เอ่อต้องบอกก่อนว่าตอนแรกได้บทมาเนี่ยคือชอบมากเพราะเป็นคนชอบชอบดูหนังฝรั่ง
อืม อืม
แล้วแนวแบบจระเข้แบบ งูอนาคอนดายักษ์อะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ติดต่อมาแล้วอ่านไปนิดนึงคือสนุกมากคือรับเลย
อ่า ครับ
แล้วพอได้มาคุยกับพี่บอยพี่บอยคือน่ารักแล้วก็ใจดีมากครับแล้วก็เอ่อได้รู้ว่าเป็น ซี จี ระดับฮอลลีวูดเนี่ยยิ่งเรายิ่งมั่นใจและยิ่งอยากเปิดกล้องมากอยากทำงานกับพี่ๆมากใช่ครับ
อืม อืมเราก่อนออกัสเอาหนังอีกสี่เรื่องนะลูก
ยินดีครับพี่ยินดีครับ
ออกัสพอได้เห็นตัวอย่างเมื่อกี้ตัวเองรู้สึกยังไงบ้างกับตัวอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นไป
ก็รู้สึกว่าที่เราทำงานมาเนาะผ่านมานานแล้วว่าเราก็อยากได้ดูมากแล้ว ซี จี ออกมาก็คือตื่นเต้นครับแล้วก็เราคือเราทุกคนไม่ได้ดูหนังเลยซึ่งจริงๆพี่บอยให้เข้าไปดูได้บ้างนะแต่เราก็คือแบบตั้งใจจะไม่ดูเพราะว่าอยากดูแล้วก็ตื่นเต้นไปกับคุณดูทุกๆคนอยากดูพร้อมทุกคนเลย
อ่า
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาซื้อตั๋วนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ออกัส
ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้ครับ
ครับยี่สิบเอ็ด น้องฟลุ้คครับ
ครับ
ได้เห็นตัวอย่างเมื่อกี้ไปรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก ตื่นเต้นครับ คืออยากรอดูพร้อมกับทุกๆคนเหมือนที่ออกัสบอก เหมือนพี่บอยเขาก็จะมีแบบบางซีนที่เขาแบบตัดเสร็จมาให้เราได้แบบ เขาเรียกว่าให้เราดีใจชื่นใจบ้างอะไรเงี้ยที่เราถ่ายกันไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็ทีนี้เราก็อยากรอดูที่มันเป็นแบบเวอร์ชั่นเต็มๆที่พร้อมจะฉายบนจอแล้ว
อ่าอ่า อืม อืม
ก็รอดูพร้อมกับทุกๆคนครับ
เออเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งคิดได้ฟลุ้คในภาพยนตร์เรื่องนี้ฉากไหนที่รู้สึกว่าเล่นยากที่สุดเออสำหรับฟลุ้คเลย
โอ้น่าจะฉากเขาเรียกว่าฉากตะโกนเรียกทุกคนให้หนีให้วิ่งอย่างเงี้ยฮะ
เพราะว่าอะไรทำไมทำไมต้อง
เจ็บคอ
อ๋อ
<laughs> คือคนสิบคนนะ
โอ้โห
จริง
แต่ละคนแล้วคือเราต้องแบบว่าทุกคนก็จะแบบว้าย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 อะไรเงี้ยทุกคนก็จะกลัวจระเข้กันไงเราก็จะแบบเวลาเรา
อ่า อ่า
ผู้น
ซีนเออ
มันอยู่บนเรือเนาะแล้วมันพื้นที่แม่น้ำมันกว้างมาก
ำเข้าใจ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยครับตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินกัน
อืม
เพราะมันมันอยู่
ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
ห่างกันใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมันมันเหนื่อยอะซีนนั้น
อ๋อ มันเขาเรียกว่ามันใช้พลังเยอะ
ใช้พลังเยอะครับ
น้องพลอยไม่น่าจะต้องถามเลยเพราะน้องพลอยเก่งอยู่แล้วนะข้ามน้องพลอยดีกว่า
เข้าเข้าเข้าเลยหนูไม่มีอะไรจะพูด
แล้ว น้องพลอยมีฉากที่ยากไหมสำหรับตัวน้องพลอยเองมีไหม
ฉากที่ยากเหรอคะ หนีทำเป็นนึกด้วยนะ
ไม่มี
ฉากนึกไม่ออก
ทำเป็นนึก
ทำท่าเป็นนึกเฉยๆฉากที่ยากเหรอคะ
เอาเอาถ้าถ้าถ้าพลอยไม่มีเอาฉากที่น้องพลอยประทับใจดีกว่าประทับใจดีกว่าอ่าอ่า
โอเคฉากที่ประทับใจคือ
อ่า
เป็นซีนแบบว่า จริงๆพลอยประทับใจหลายซีนค่ะแต่ซีนที่พลอยแบบตราตรึงก็คือเป็นซีนแบบเล่นกับเอ้ยไม่ใช่เล่นกับเป็นซีนระเบิดอะที่เราเล่นด้วยกันหนีระเบิด
ใช่
ซึ่งชีวิตเนี้ยพลอยไม่เคยเล่นซีนที่เกี่ยวกับไฟมาก่อนคือพลอยเป็นคนกลัวมากหนูก็นึกว่าแบบไฟลูกเล็กๆอย่าง
อืม อ๋อ
ระเบิด
เงี้ย
อ๋อ
ใหญ่มากแล้วคือแบบ
อ๋อ
ใช่
สร้างความเสียหายบ้านระเบิด
อ๋อ
บ้านระเบิดแล้วเขาบอกลูกเล็กๆนะแบบระเบิดอะไรเงี้ย
อ๋อ เอ่อ เรื่อง
แบบร้อนมาก
ร้อนมาก
เรื่องต่อไปพี่แนะนำให้พลอยสืบประวัติของผู้กำกับก่อนนะครับเพราะผู้กำกับคนนี้เขาสนิทอยู่แล้ว
จริง ค่ะ
ว่าหนีแค่จระเข้สู้กับจระเข้อย่างเดียวให้สู้กับคนด้วย
นี่
ใช่บูนะเรื่องนี้
นี่ เขาบอกว่า reference เขามาจากอาหลองคุณฉลองภักดีวิจิตรนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ reference เขามาจากตรงนี้เลยต้องระเบิดให้ร้อนๆให้ไฟแรงๆต้องแรงๆอาหลองเขาเป็นที่ปรึกษาของหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยอาหลองบอกว่าฉากนี้เนี่ยทำเล็กๆไม่ได้ต้องใหญ่จริงๆอยากจะให้ใหญ่กว่านี้ด้วยแต่ว่ากลัวพลอยตกใจก็เลยให้เล็กลงหน่อย
ค่ะ เยี่ยมเยี่ยม
เอาออกัสด้วยเหรอ กันกัน
ต้องต้องปกป้องเขาแต่หน้าผม